ขอกราบสวัสดีครับคนชนบทครับช่องเล็กๆของคนชนบทครับมื้อนี้คนชนบทสิพาพี่พาน้องนะครับผมมากินข้าวคือเก่าคือเดิมครับ มื้อนี้คนชนบทได้ตำบักหุ่งนะครับผม แล้วก็ปิ้งปลาดุกนะครับผม ปิ้งปลาดุก1 5ตัวนะครับผม <laughs> แล้วก็ตำบักหุ่งนะครับผม ตำบักหุ่งนี่ก็ตำมาเองนะครับผมแต่ว่าปลาดุกนี่ซื้อเพิ่นนะครับผมแล้วก็มีผักหอมป้อมนะครับหอมป้อบ้านเฮานี่แหละครับใส่ลาบใส่ก้อยนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวกับหนึ่งใหม่ๆหอมๆคือเก่าครับผมฮ้อนๆเลยครับ มาแซ่บๆคนชนบทครับแต่ว่าก่อนอื่นคนชนบทก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณกำลังใจดีๆครับขอพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจแรงบันดาลใจให้คนชนบทนะครับผมมาครับแซ่บๆคนชนบทครับ โอ้ย ตำบักหุ่งตาเสาเลยพี่น้องมื้อนี้ ใส่บกกอกน้ำ หมูกรอบดีครับ โอ้ ตาเสาเลยมื้อนี้คนชนบทพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่ง ปลาดุกปลาดุกน้อยนะครับผมตัวซัมโปมือโปรตีนนี่แหละครับผมพี่น้องครับ มัน <laughs> พี่น้องครับ ข้าวเหนียวกับหอมๆครับพี่น้องครับ กินไปน้ำกับบอกไปน้ำเพื่อเก่านะครับผมคนชนบท <laughs> เขาเต็มปากอยู่ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับผม ว่ามันสิบ่เผ็ดเผ็ดอยู่พี่น้องเลย <laughs> ใส่บักพริกหลายหน่วยเติบนะครับ <laughs> ปิ้งปลาดุกหน่อย อาหารพื้นบ้านอีสานเฮานะครับผมตำบักหุ่งปิ้งปลานะครับผม คนชนบทก็เสียว่าหลายๆพี่น้องหลายๆท่านก็ สิเคยกินนะครับผม <laughs> แนวเข้ากันครับ เฮ็ดหยังก็แซ่บนะครับผมปลาดุก <laughs> ต้มแกงอ่อมป่น <laughs> ได้เบิดครับ ประหยัดครับ
อ๋อ นะนั่งกินเศร้าได้ยังกินแรง
<laughs> อีกแล้ว เผ็ดแล้วพี่น้อง คุยมึง โอ้โห เผ็ด <laughs> พี่น้องเศร้าเลย เหงื่อแตก คุยมึงเองดู โอ้เผ็ดแล้วพี่น้อง โอ้เข่ากับฮ้อนครับ <laughs> ตั้งเผ็ด ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับผมคนชนบทก็สิขอพอไว้ก่อนส่ำนี้ครับขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณกำลังใจดีๆครับขอพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจแรงบันดาลใจให้คนชนบทได้เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้คนชนบทก็สิขอพอไว้ก่อนส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณครับ